สวัสดีครับ ดิน Pacharapapon กับช่อง Pacharapapon และนี่คือช่วง เอฟ ซี ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆเรามาพบกันเกือบทุกวันเลยนะครับ ดินก็เชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนที่ชอบดูละครแนวนี้ มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันได้ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆนะครับ มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ดินก็ยังเชิญชวนดูละครขวานฟ้าหน้าดำที่กำลังสนุกเข้มข้นเลยและในสัปดาห์นี้เราก็จะได้เห็นฉากสำคัญนะครับ เพราะว่าหลังจากที่น้องขวานเนี่ยได้รู้เรื่องราวว่าพระมเหสีบุษบงนั้นถูกสาปให้เป็นชะนีนะครับ พอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ตั้งใจที่จะช่วย ประกอบกับตอนที่ สิบสาม อมาตย์โสรสได้พูดคุยกับรักยมนะครับ รักยมก็บอกว่าให้พ่อเนี่ยใจเย็นๆก่อน เพราะว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะปราบนางยักษ์กาขาวได้ และเขาเนี่ยกำลังจะเดินทางมา ซึ่งก็น่าจะหมายถึงน้องขวานนะครับ พอปฏิปต่อจากทั้งตอนที่ สิบสาม แล้วก็ตัวอย่างในตอนต่อไปเนี่ยน้องขวานก็จะได้เดินทางเข้ามาที่นครคันธมาศแล้วล่ะครับ ขวานฟ้าหน้าดำเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเวลาที่น้องขวานได้ขวานมานะครับ เวลาจะไปสู้กับคู่ต่อสู้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนชุดอะไรนะครับ ก็จะเป็นชุดเดิมของเขาเลยแบบนั้นเลย แต่ว่าในเวอร์ชันล่าสุดนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าปี สองพันสิบเก้า ที่เราดูกันอยู่เนี่ยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีการถ่ายทำการตัดต่อเอฟเฟกต์ต่างๆก็ก้าวล้ำไปมาก เพราะฉะนั้นในเวอร์ชันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นน้องขวานนะครับสามารถที่จะแปลงร่างเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะครับ เวลาที่ได้ขวานมาเวลาที่จะไปสู้กับคู่ต่อสู้แล้ว แต่ว่ามันจะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับ เราได้เห็นตัวอย่างไปเพียงสั้นๆนะครับ ต้องไปติดตามเต็มๆได้ที่ขวานฟ้าหน้าดำในทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เลยครับ ฉากแปลงร่างเปลี่ยนชุดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ทำให้ดินเนี่ยไปนึกถึงพวกขบวนการห้าสีเซเลอร์มูนเอยหรือว่าอะไรต่างๆที่มันจะมีช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะไปสู้กับศัตรูเนี่ยก็จะเปลี่ยนชุดแปลงร่างก่อนนะครับ เพื่อความตื่นเต้นแล้วก็ให้ความสัมพันธ์กับตัวตัวนั้นนะครับ ก็เหมือนเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ดำเนินเรื่องต่อนะครับ ก็ไปสู้กับเหล่าร้ายที่อยู่ตรงหน้านะครับ ซึ่งชุดของน้องขวานเนี่ยก็จะมาในโทนสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ ซึ่งชุดที่น้องขวานใส่นะครับจะมีความคล้ายกับข้าวตู พลพจน์หรือว่าสุธาเทพในฉากเปิดตัวของขวานฟ้าหน้าดำนะครับ ที่พอสุธาเทพเนี่ยได้ขวานมาแล้วนะครับ ก็จะมีช่วงเวลาของการแปลงร่างเปลี่ยนชุดนะครับ เพื่อที่จะไปแก้แค้นเหล่าเทวดานางฟ้า ขวานฟ้าหน้าดำยังคงสนุกเข้มข้นและก็ดำเนินเรื่องต่อไปนะครับ อย่างที่ดินก็ได้อ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมหลายๆคน บางคนบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะเคยดูเวอร์ชันนี้ บางคนบอกได้ดูทั้งสามเวอร์ชัน บางคนบอกได้ดูสองเวอร์ชันก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กับเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยซึ่งก็จะเหมือนดินนะครับ ดินก็ทันดูสองเวอร์ชัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมขวานฟ้าหน้าดำเนี่ยเคยดูเวอร์ชันไหนบ้างก็มาเล่าให้ฟังมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือว่าดูเวอร์ชันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ มีความคิดเห็นยังไงกับการแปลงร่างเปลี่ยนชุดที่เพิ่มเข้ามานะครับ มาพูดคุยกันได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเราคือ เอฟ ซี ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆครอบครัวเดียวกันนะครับ เรามาพบกันเกือบทุกวันอย่าลืมกดติดตามช่อง Pacharapapon กันเอาไว้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ